แบบ อุ้ย
อ๋อ เขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วไม่รู้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือไม่ใช่ครั้งแรกแต่อยากดูที่เต้นบนรถอีกรอบได้ไหม แล้ว ไม่เราถามทุกคนก่อนว่าเพลงที่เขาเต้นเพลงอะไร ถามก่อนโอ้ย คุณหนองคุณยังไงเนี่ย ขอสักหนึ่ง
แต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ย คือโปเพิ่งมาโคราชครั้งแรก แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบว่าไม่รู้ว่าสาวชาวอีสานเขาหน้าตาดีขนาดนี้มาก่อน เอ้ยตอนนี้อาจจะทำให้พวกเราแบบว่าสายตาเบลอจนเต้นไม่ไหวกันแล้ว เราอาจจะขอฟังความเห็นจากแบบ จากชาวอีสานไงว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างกับหนังเรื่อง ManSuang ใครยังไม่ดูหนังเรื่อง ManSuang บ้างยกมือหน่อย ยกมือได้พวกเราไม่โกรธ
ยัง กดบัตรหรือยังกดหรือยัง เขากดแล้วเขาหมายถึงเขากดแล้วเขาดูคุณเสร็จเดี๋ยวเขาไปดูอีกรอบนึงอ่ะแล้วก็อยากรู้อีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่าทั้ง4คนเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกในการที่มาโรดโชว์กับ
อ๋อ
Major Star Roadshow อยากรู้ว่าแบบว่าครั้งแรกของคุณรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้ไปเจอคนหลายๆจังหวัดมีอะไร
เดี๋ยวพาไปกด
โอ้โห
หรือถ้าเกิดว่า เฮ้ยแบบตังค์ไม่พออ่ะ
ยังไงคะคุณยังไงคะ
เดี๋ยวเป๋าตังหาย
ออกไปหล่อมากยังไงนะคะเป๋าตังหาย
อย่างนั้นแหละคือต้องบอกว่า คือเพราะว่าตอนเนี้ย
ค่ะเราเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยคุณพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับแต่ว่าต้องมีแบบคนเซอร์ไพรส์ร่วมกัน
เซอร์ไพรส์ร่วมกันทั้ง4คน
เรียกว่าเป็นกิจกรรมทำร่วมกัน
หมดนี่เลยเซอร์ไพรส์พร้อมกันหมดนี่เลยใช่ครับ
หมดนี่เลย ยังไงคะคุณ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาฟ้อนพร้อมกัน
ไหนค่ะ ฝั่งนี้พอยัง
เอามือก็ได้มือ
ขอมือด้วยค่ะ
มา ห้ามโดนห้ามโดนมา
ไปค่ะไปค่ะไปโอ้โห ฝั่งคุณต๋องน่าจะชอบอยู่
ด้านหลังได้ไหมครับฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย
ขอเพลงอีกรอบได้ไหมคะ พอยังพอแล้วเนาะ โอเคขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง คนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักไหม ชอบไม่ชอบ น่ารักมากยังไง
แต่ว่า ก่อนไปอยากให้อีกทั้ง3คนเนี่ยพูดถึงความดีงามของหนังแม่สวง
ขอคนที่ ตั๋วชมภาพยนตร์ตอนนี้ยาวที่สุดก่อนหนึ่งคน มีกี่ใบ ขอดูหน่อยรอบนี้มีไหม ตัวมัน
ใครไม่มองตาผมก็โดนหมดอ่ะ นี่ผมเอาคนนี้น่าเอามือป้องปากเสื้อลายนะขึ้นมาเลย
คนนี้ หนูอะลูก
Yeah, you yeah.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอางี้เดี๋ยวพี่เลือกเลยพี่เลือกเลย
พี่เลือกยังไงดีคะเกณฑ์ของพี่
พี่เชื่อว่าทุกคนต้องเห็นสิ่งนี้เป็นเอกฉันท์
ยังไงคะ
ตะกี้พี่ได้ยินเสียงกรี๊ดกรี๊ดหนึ่งมันดังมาก
ตายแล้วค่ะพี่ ยังไงต่อคะคุณ
โอเค โอเค โอเคงั้น
อันนี้อยากรู้ว่า ใครที่ยังไม่ได้เคยเจอกัน อันนี้คือเจอครั้งแรกเลย ขอพี่ใส่หมวกกันนั้นแล้วกันฮะ ใช่
เนี่ยที่ใส่เนคไทเนี่ย คุณนั่นแหละครับใช่ครับ ยินดีด้วยครับ
เดินมาได้เลยค่ะทีมงานฝากด้วยนะคะ โอเค โอเคไปอยู่ตรงนี้ก่อน
เพื่อนมากี่คน
เพื่อนมา3 คนครับ
3 คนรวมเรายัง
รวมเป็น4ครับ
อ้าวงั้นขอแจก4ใบให้น้องเอาที่ผมนะเอาที่ผมนะเอาที่ผมนะ ป่ะน้องจะได้ดูเต็มที่
ขอแจก4ใบ ขอเพิ่มหน่อย ป่ามากป่ามาก
ตั๋ว อ๋อแจกตั๋วนะครับ แจกตั๋วไปดูนะครับ4 ใบ
อ่า
เพราะว่าคือ
เรื่องนี้จริงเหรอ
อ๋อ
แล้วผ่านๆมาก็เป็นมันได้ยินจากเพลง แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะมันก็จะเป็นรายชื่อตัวละครหนูก็แบบ
อ๋อ
น่าดูอ่ะ
เอ
เอ
อ๋อ
เออแบบนานๆทีจะเห็นหนังไทยแบบขนาดนี้แบบปกติจะเห็นแบบตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย
อ อ่า
เออ อย่างเงี้ยหนูว่าแบบมันต้องดู
ไม่ เอางี้ แชร์กัน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวของน้องฟาร์มเอาที่ผม น้องฟาร์มอยากไปดูกับใคร มีเพื่อนไหม มีเพื่อนไหม
เกิดการเปย์กันเกิดขึ้นแล้ว
มีเพื่อนกี่คนครับ โอเค สองใบ เดี๋ยวเอาที่ผม
คืออย่างนี้คือเข้าใจได้เพราะว่าคือเหมือนช่วงหลังๆคือพอมันนานมากแล้วแบบคนที่จะกล้าลงทุนแบบนี้แล้วบวกกับการเล่าเรื่องแบบนี้ที่แบบ รัฐบาลให้การสนับสนุนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราอะสนับสนุนกันเองแล้วก็ส่งเสริมมันเชื่อว่ามันไปได้ไกลและตอนนี้มันมีแฟนๆต่างชาติทั่วโลกที่แบบเขาก็อยากดูเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้ามันอยู่ในโรงในบ้านเราในเมืองไทยเนี่ยที่มาหาดูง่ายขนาดนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วโลกแบบทั่วประเทศเนี่ยคือโปเชื่อว่าอยากให้ทุกคนได้เข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองว่า
แมนสวง
แมนสวงแมนสวง
ดังกว่านี้ ดังกว่านี้
แมนสวง
โอเคนะคะเดี๋ยวให้ทั้งสี่หนุ่มไปพักผ่อนนะคะจบลงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าอย่างแน่นอนเลยนะคะโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางโคราชซีนีเพล็กซ์ด้วยนะที่เราได้มาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะแล้วโอกาสหน้าค่ะจะเจอกันอย่างแน่นอนกับ Major Star Roadshow กับภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านและขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ